สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเมื่อสุภุสุคนทั้งฝั่งลาวและฝั่งไทยและชาวต่างชาติเนาะตอนนี้ Luly พาทุกคนมาที่โรงแรมหรือท่าหลวงดอเนาะซึ่งจะพาทุกคนมาที่งานมิสแกรนด์เอาเป็นว่าภาพบรรยากาศภายในงานจะเป็นอย่างไรแล้วเราจะพบสาวงามอยู่ที่ลาวมีภายในกับมิสแกรนด์แห่งแดนจำปาลาวเนาะเดี๋ยวเราไปเบิ่งบรรยากาศทั้งด้านในของโรงแรมอ่าเรือท่าหลวงดอแล้วก็เบิ่งสาวๆที่อยู่ภายในงานของมิสแกรนด์โอเคเป็นจั่งใดไปเบิ่งนำกันไปกันเลย นี่เนาะพ่อแม่พี่น้องเขาตอนนี้เราสิเข้าไปทางด้านในของโรงแรมเรือท่าหลวงดอเนาะอันนี้ก็สิเป็นบ่อนอ่ามาเช็กอินเช็กเอาต์อยู่นี่เนาะตอนนี้เนาะเดี๋ยวย่างมาทางด้านนี้เลยแต่ว่างานอยู่ไสเราบ่รู้ <laughs> เนาะพ่อแม่พี่น้องตอนนี้เราเข้ามาทางด้านในของงานอ่าของมิสแกรนด์แล้วสบายดีอ้ายอันนี้สบายดีอ้าย
สบายดี
อ่าทีมงานหลายแท้
กล่องยังยวบไปนี่หมดเลย
เป็นไงอ่ายังรอคือเก่า สวัสดีอ้ายอ่าเป็นไงอ้าย
อ่า
ยังรอคือเก่า
บ่สู้ Luly ดอก
สบายดีเนาะสบายดีเนาะตอนนี้เราก็สิมาย่างหานกกกขวัญนกกกแก้นกกกแต้หยังบ่รู้แหละผมแดงๆจัก
เป็นรอตลอดกาล
สบายดีเอ้ย
สัมภาษณ์ไกลไป
นี่อันนี้แม่นได้ไหนนี่ผมคือแดงในนี้
สวย อันนี้นะคนสวย
สวยๆได้ไกลไปจะลง YouTube ได้
สบายดีอ้าย
ได้ได้ได้
สบายดีไอ้ไก่อุ้ย
สบายดี
แสงอยู่ทางนี้เอ้ยเอาทางนี้
เออให้แสงเข้าหน้าเอ้ย
เนาะเดี๋ยวเราสิพาทุกคนมาเบิ่งกันศิลปิน
ต้องมาทางนี้
ผู้ใหญ่ๆเนาะบ่สัมภาษณ์ผู้นั้นผู้
ผู้ใหญ่ใน
อันนี้ครับ
ผู้อายุสูงกว่าหมู่เนาะที่ว่าเป็นเอื้อยกกเฮาเนาะ
เอ้ยกกเจ้ากกเจ้าเรา
เอื้อย เอื้อยไก่เนาะสบายดีไอ้ไก่
โดยสบายดี
มีช่องให้ติดตามบ่เอื้อย
แน่นอนไก่นางพญาติดตาม
มีหยัง มีมีผลงานหยังบ่ช่วงนี้
<laughs> เฮ็ดซีรีส์ยามแม่ไก่เด้ไปติดตามเด้อทุกๆวันเสาร์อันน่ะบ่ายสิบสองโมงอืม
อืม อืมเห็นงามๆสิมีผัวเหรอ
ลูกสองผัวหนึ่ง <laughs> ลูกสองผัวหนึ่ง
<laughs> บ่ผัวผู้ที่สองอะ
ลูกสามผัวสี่
<laughs> คนเดียวในดวงใจ
เนาะอันนี้มันเอื้อยไก่เนาะเจ้าของผลงานเพลงหินส้ม
โดย ถูกต้องที่สุดอย่าสำคัญตัวเองเออก้าวขาบ่ออก
อืม อย่าสำคัญตัวเอง
อย่ามาสูน
มีแต่เพลงม่วนๆนี่ได้อันผู้ผมทองนี่ผลงานเพลงหยัง
อย่ามาสูนเออ
สัมภาษณ์
เนาะเดี๋ยวเราเบิ่งไอ้อาเจ้าของโครงการมิสแกรนด์อยู่ที่ลาว
อ่า
<laughs> เป็นอันนั่นเนาะสบายดีอ้าย
สบายดี
เป็นจั่งใดแหน่มื้อนี้
ก็สบายสบายคือเก่า
มื้อนี้มื้อนี้งานงานหยังมื้อนี้เอ้า
งานเปิดตัวชุดประจำชาติแล้วก็เป็นเซ็นสัญญาร่วมจัดโครงการประกวดมิสแกรนด์ลาวปีสองพันยี่สิบสาม
อ่าอยากอยากฝากหยังถึงแฟนๆแฟนคลับมิสแกรนด์ทางไทยแหน่ที่ว่าทางลาวเรากำลังจะไป
อ๋อสำหรับแฟนคลับทางไทยแม่นฝากน้องนีน่าพุทธสวรรค์วงศ์คำซาวเด้อ ฝากเชียร์ลาวได้เด้อปั่นใจให้เราแน่เชียร์อิงฟ้าแล้วก็มาเชียร์เราแน่
อืมเชียร์ Luly ได้เช่นเดียวกันเนาะ <laughs> โอเคมีผลงานอย่างติดตามบ่อ้ายช่วงนี้
ผลงานของอาร์ตตอนนี้กำลังเฮ็ดซีรีส์เอาบ่แม่น <laughs> ตอน
<laughs> มันบ่มีซีรีส์ มีซีรีส์อิหยังแหน่
ตอนนี้ก็กำลังจัดกองประกวดนี่แหละผลงานก็เป็นผู้จัดกองประกวดมิสแกรนด์แล้วก็มิสเวิลด์เนาะ
อืม อืม
สำหรับผู้ใดที่สนใจอยากติดตามผลงานของมิสแกรนด์ลาวก็
อืม
แฟนเพจ Facebook มิสแกรนด์ลาวเลยแล้วก็ Facebook อ้ายเองก็ Facebook ใส่แก้วเมฆอ่าใส่แก้วเมฆประมาณนี้ฝากติดตามด้วยเด้อโดย
โดนร้ายปวดแขน เออเนาะติดตามอ้ายเราได้เนาะ YouTube เราก็มีใส่แก้วเนาะ
อ่า
นี่เดี๋ยวเราไปหาเจ้าของเพจหนึ่งที่ว่าเป็นเพจที่ support ดาราลาวเนาะนั่นก็คือเพจดาราลาวเดี๋ยวเราสิไปเบิ่งนำกัน Hello สบายดีอ้ายอย่าไปลงน้ำพุนั้นตัวตัวสายแสงตัว
สบายดี
<laughs> สบายดีอันนี้ชื่อว่าจังได
โดย อ๋อ ชื่ออ้ายสิทธิ์
ไอซีเจ้าของเพจดาราลาวแม่นบ่
โดย
ว้าวดารา
แม่นแล้ว
<laughs> โดยยังเป็นไงมีผลงานอย่างแน่ที่ว่าช่วงนี้
ช่วงนี้ อ่า รู้สึกว่างานหลายก็อาจจะเป็นตามงานอิเวนต์
เออ
ตามงานประกวดต่าง
เออ อืมอ๋อเบิดแล้วนะ
ๆ โดย
โดยขอบใจ
โดย ขอบใจคือกัน
มาฮอดตอนนี้เราสัมภาษณ์เพิ่นคืนเนาะแต่ละเทื่อเพิ่นสัมภาษณ์เรา
แม่น
<laughs> ขอบใจเด้อ
ขอบใจคือกัน
โอเคเดี๋ยวเราสิย่างเลาะไปหาเฮาเฮาเฮาเข้าไปลมผู้สาวทางในได้บ่ไอ้อา
บ่ได้ บ่ได้
เข้าไปลมผู้สาวทางในได้บ่ได้เจ้าของโครงการได้อันนี้บ่ได้
เท้าเท้ากระทิงอะนะก็จะเป็นคือเท้า Luly เนาะ
เอ๊ะตุ้ยอ่ะ <laughs> บ่สู้เฮาความรอนะเนาะเดี๋ยวเฮาสิโอ้อันนี้แม่นเนาะบาสีสู่ขวัญเนาะพ่อแม่พี่น้องครับเดี๋ยวให้เบิ่งทางกล้องหลังเนาะบาสีสู่ขวัญเนาะเดี๋ยวเฮาไปเบิ่งทางหลังนี่ห่วยสบายดีเอลิทเอ้ยลิท
สบายดี
นี่อันนี้แม่นเจ้าของสังกัดหยังเจ้าของสังกัดหยังนี่
เอาดีๆเด้อ กัดไปทั่วมั่วไปเรื่อยเออ
เออบ่มีดราม่าหยังเนาะ
บอมมีหรอกค่ะอ่าอ่ะป้าป้าป้า
อย่างงี้นะเออเดี๋ยว เฮาสิพาทุกคนย่างเข้าไปเบิ่งเอ๊ะอ้าอยู่ <laughs> ไปเบิ่งด้านในของอันสาวๆว้า
ทักทายกองหน่อยเด้อ
ฮัลโหลสบายดีเดี๋ยวเดี๋ยวปินปินสบายดีสบายดีอ่าผู้สาวก็มางามแท้
งาม
ชื่อชื่อว่าจังไดชื่อว่าจังไดนี่
ชื่อว่าน้ำทิพย์ประพันธ์
น้ำทิพย์พันธ์นี่เด้
ชื่อว่าทิพวรรณไสยศาสตร์
ทิพวรรณไสยสารน้องพี่พ่อแม่พี่น้องครับสาวโสด <laughs>
ตรวจเด้อจีบได้
เอ้ยตัวตัวตัวแล้วลงสบายดี
สบายดี
ชื่อว่าจังไดนี่
สุนิสา ไชยสาร
สุนิสาไสยสารมิสแกน
มิสแกรนด์ลาว
แน่สบายดีนะมีมีอัน ຊ່ອງໃຫ້ຕິດຕາມບໍ່
ອ່າ ຕອນນີ້ຍັງບໍ່ມີເທື່ອ ແຕ່ອະນາຄົດບໍ່ແນ່ ກຳລັງຈະສ້າງ
ແນ່ ອ່າ ຕິດຕາມເພິ່ນໄດ້ເດີ້ ໂອເຄ ນີ້ເດ້ ສະບາຍດີ
ສະບາຍດີ
ມີຜູ້ສາວ
ມິມີ ຈິຕາທິພອນ ໂພສີ Second runner up Miss Grand Lao
อ๋อ
สองพันยี่สิบสอง
ວ້າວ ມີຊ່ອງໃຫ້ຕິດຕາມບໍ່
ອ່າ ມິມີເຈນນີ້ເດີ້ ສາມາດຕິດຕາມ ໄປເລີຍໄດ້ເລີຍ
ອ່ າ ຕິດຕາມຢູ່ ໂສດບໍ່ ໂສດ ມີນີ້ແຮງແຮງເນາະ ນີ້ເຮົາຊິເບິ່ງ ຮັລໂຫຼ ສະບາຍດີ
ສະບາຍດີ
ຊື່ວ່າຈັ່ງໃດ
ຊື່ແຊນດີ້ເດີ້ ຈິນຕະວັນ ແສນທະວີ ຮອງອັນດັບສີ່ ມິສແກຣນລາວ สองพันยี่สิบสอง
ອ່າ ໂດຍ <laughs> ມີມີຊ່ອງໃຫ້ຕິດຕາມບໍ່
ມີສາมารถเข้าไปอ่าติดตามแซนดี้ทางเพจมิสแกรนด์ลักเนาะแล้วก็ Facebook ของแซนดี้แมนแซนดี้จินดาวันเด้อแล้วก็ ไอ จี แมนจินดาวัน underscore เก้าห้า
ວ້າວເດີ ຕິດຕາມເພິ່ນໄດ້ເດີ້ເນາະ ສະບາຍດີ ນີ້ ສະບາຍດີ ຮັລໂຫຼ ສະບາຍດີ
ສະບາຍດີ
ຊື່ວ່າຈັ່ງໃດນີ້
กิตติมาคันหะเพ็งใส
ອ່າ ມິສແກຣນ
ມິສແກຣນລາວ ຮອງອັນດັບສາມ
ນີ້ຫ້ອງອັນດັບສາມ ນີ້ ມີຊ່ອງໃຫ້ຕິດຕາມບໍ່
ໂດຍມີແຕ່ທາງ Facebook ເນາະ Facebook ກະ ອຸ້ຍ ກິດຕິມາ P O U Y K I T T I M A
ອ່າ ອ່າ ສາມາດຕິດຕາມເພິ່ນໄດ້ ເດີ້
ຝາກທຸກຄົນໄປ ຕິດຕາມເດີ້
ອ່າ ບ້າ ບໍ່ໃຫ້ເບິ່ງອັນນີ້ <laughs> ສະບາຍດີ Hello, what's your name?
ສະບາຍດີ ລຸຍສ ຈັນທະລັງສີ
ອ້າວ ວ້າວ ລູກສອນຫຍັງນີ້
ຊອດຝຣັ່ງເສດ
ລາວຝຣັ່ງເສດເຫລອ
Yes.
ເອີ ເວົ້າ Bonjour.
สัว
Yeah. <laughs> Comment allez-vous? <laughs> Yeah. ຊື່ຊື່ອັນລູຊີ
ຊື່ລຸຍສ
ລຸອິສ ເອີ ຈັກປີລະລຸອິສ
ອ່າ ປີນີ້ ອ່າ ຫາກະກາຍວັນເກີດມາຫວ່າງບໍ່ດົນນີ້ ປີນີ້ ອາຍຸຊາວປີແລ້ວ
ອືມ ອໍ ຊາວປີລະ ມິສແກຣນໄດ້ຕຳແໜ່ງໃດແລ້ວບໍ່ຕອນນີ້
ໄດ້ຮັບ ອ່າ ໄດ້ top ສິບ
Top ສິບ ອືມ ມີຜົນງານຫຍັງບໍ່ ຫຼືວ່າມີຊ່ອງໃຫ້ຕິດຕາມບໍ່ຕອນນີ້
ບໍ່ມີຊ່ອງ ແຕ່ວ່າມີຜົນງານອອກມາໃຫ້ເບິ່ງແນ່ນອນ ແຕ່ວ່າຕອນ ນີ້ຍັງອຸບໄວ້ຢູ່ ຍັງບອກບໍ່ໄດ້
ອ່າ ໂອເຄເນາະ ຕິດຕາມມາໄດ້ເດີ້ ສະບາຍດີ
ສະບາຍດີ
ນີ້
หัวยุ่งหัวยอ
<laughs> ເນາະ ຊ່າງແຕ່ງໜ້າແຖວແຖວໜ້າເນາະ ເປັນຫຍັງຈຶ່ງໄປຢືນແຖວໜ້າ ບໍ່ມັກຢືນແຖວກາງແຖວທ້າຍເບິ່ງຫວາ
ແລ້ວແຕ່ບາງໂອກາ ດ
<laughs> ບາງໂອກາດ ໂດຍມີມີຊ່ອງໃຫ້ຕິດຕາມບໍ່
ອ່າ ຊ່ອງກໍມີແຕ່ສ່ວນຫຼາຍກໍຈະເປັນເພຈເນາະ ຂຽນ ວ່າ Edgy Makeup ເລີຍ ຕິດຕາມຜົນງານໄດ້ແຕ່ງໜ້າຕ່າງໆ ຫຼືວ່າເຂົ້າເປັນ Facebook ຫຼັກເລີຍກໍໄດ້ກັບອ່າ Eddie Suliday ສະວັງລ້ານເລີຍ ເຕັມ ເລີຍເປັນພາສາ ອັງກິດເນາະ ແລະຫຼັກໆກໍເອົາເພຈເອົາຈະງ່າຍເປັນ Eddie Makeup ຈະງ່າຍກວ່າໝູ່
ອ່າ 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 ເອີ ເຈົ້າ ໂດຍ ໂດຍ ຂອບໃຈ ເດີ້
ສາມາດຕິດຕາມ ໄດ້ ຂອບໃຈ
ຕິດຕາມເພິ່ນ ໄດ້ເດີ້ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ເฮ้ย ຜູ້ສາວ ໂອ້ຍ ອອກກ່ອນ ອອກກ່ອນ ກ່ອນ ໃຈຊິແຕກ <laughs> ເນາະ ຕອນນີ້ເຮົາກໍໄດ້ອອກມາສູ່ທາງນອກແລ້ວ ເພາະວ່າເຂົ້າໄປຢູ່ດ້ານໃນເຮົາຮູ້ສຶກວ່າໃຈບໍ່ດີປານໃດ ຕອນນີ້ເຮົາມາຂໍນັ່ງຢູ່ກັບເອື້ອຍເຮົາຊະ
ເອີ ນັ່ງ ເລີຍ
ປະມານ ຄັນແບບພໍແຕ່ງ ໄດ້ກໍ
ຍາວເນາະ ພໍແລ້ວເນາະ ດຽວ <laughs> ດຽວ ເຮົາເບິ່ງ ຕໍ່ໄປ ຊຸດປະຈຳ ຊາດຂອງ ສາວໆເນາະ
ແຕ່ວ່າ ເຫັນ ຖ້າເປັນ ຂອງ ເອີແບຣນເນມເລີຍ ກໍປະມານ ເຈັດຫ້າ ຊາວລ້ານນີ້ແຫຼະຢູ່
ມິ ສແກຣນ ເອີ ຖືກໃຈວັນນີ້ເອງ ເรื่องนั้น
ປະມານ ຊາວລ້ານ
เนาะ ເນາະ ດຽວເຮົາມາເບິ່ງຜູ້ສາວ ສະບາຍດີ ຊື່ວ່າຈັ່ງໃດ
ຢ່າກວນ
ຊື່ວ່າຈັ່ງໃດ
ຊື່ຫຍັງ
ຮະ ຊື່ວ່າຈັ່ງໃດ ອ້າ <laughs> ເອົາບອກແດ່ຊື່ວ່າຈັ່ງໃດນີ້ຜູ້ ສາວ
คิดไปแล้ว
ເອົາ ມີຊ່ອງໃຫ້ຕິດตามบ่
มีเดี๋ยวเดี๋ยวบอกเดี๋ยวคนบ่ต้องสูงเท่าไหร่
ຊ່ອງ ว่า ເອົາ ບໍ່ໄດ້ຊູມເດ້ ບໍ່ໄດ້ຊູມເດ້
สบายดี อาริยา อินทวงศ์เด้อ
ເອີ ມີແຟນລະ
เออ
ເອີ ເອີ ນີ້ຈັ່ງໃດ
ติดตามบ่สามารถติดตามเพจและก็ผลงานได้ทาง ไอ จี
ເອີ
ชื่อบ่ อาแพ underscore อาริยา
ອ່າ ໄດ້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  ມີແຟນແລ້ວມາລົມນຳ <laughs> ໂອເຄ ນ້ອງແພ ອ່າ ຂີ່ມ້າໄດ້ໃຈຂະໜາດສອງຄົນນີ້
ຜ່ານທາງ Facebook Live ของเพจ Miss Grand Lao นั่นเอง ยินดีต้อนรับทุกๆท่านเข้าสู่งาน Meet and Greet และการเปิดตัวชุดประจำชาติ Miss Grand Lao สองพันยี่สิบสอง ที่จะไปร่วมประกวดในเวที Miss Grand International อยู่ที่ประเทศอินโดนีเซีย ขอเสียงตบมือดังๆอีกครั้ง
ທີ່ມື້ນີ້ ອ່າ ແຟນຄລັບ ນາງງາມ ໄດ້ມາ ຢູ່ທີ່ນີ້
ນີ້ ແມ່ນປະທານ ໂຄງການເນາະ ພີ່ນ້ອງ
ເຊິ່ງວ່າຈຸດປະສົງຂອງ
เจ้าและก็ต้องขอขอบใจมายังทานสายแก้วสีดาวงศ์ประธานผู้จัดการประกวด Miss Grand ลาวพร้อมด้วยทานนางทิพาวรรณภูมิสวรรค์ผู้บริหารทิพสวรรค์คอสเมติกผู้อำนวยการ Miss Grand ลาวประจำปี สองพันยี่สิบสาม อีกด้วย
ຊຸດມາເຢ້ຂວັນເອີຍ ແຮງບັນດານໃຈຂອງຊຸດມາຈາກ ພິທີບາສີສູ່ຂວັນຂອງລາວເຮົາທີ່ມີມາແຕ່ບູຮານະການ ເປັນຮີດຄອງປະເພນີອັນໜຶ່ງທີ່ສືບທອດກັນມາຈົນເຖິງປັດຈຸບັນ ການບາສີສູ່ຂວັນແມ່ນການມັດແຂນດ້ວຍຝ້າຍສີຂາວບໍລິສຸດ ເປັນຮີດຄອງປະເພນີແຫ່ງການອວຍພອນທີ່ບໍ່ມີຕົວຕົນ ເພື່ອໃຫ້ຄວາມມີສິລິມົງຄຸນແກ່ຜູ້ທີ່ຖືກອວຍພອນໄດ້ບັນລຸຈຸດປະສົງຕາມທີ່ປາດຖະໜາ ຜູ້ທີ່ຈະເດີນທາງໄປຄ້າກໍໃຫ້ຊື້ຂາຍໄດ້ໝານ ຜູ້ເຈັບໄຂ້ກໍໃຫ້ສ່ວງຫາຍ ຜູ້ເປັນນັກຮຽນນັກສຶກສາກໍໃຫ້ເສັງໄດ້ ແລະອື່ນໆ ການບາສີສູ່ຂວັນຈະເກີດຂຶ້ນໄດ້ກໍຕໍ່ເມື່ອມີການເລົ່າເອີ້ນເຊີນແຂກ ແລະຜູ້ຄົນເຂົ້າຮ່ວມ ມີພາຂວັນທີ່ປະກອບໄປດ້ວຍໝາກເບັງທຳຈາກໃບກ້ວຍທີ່ພັບໃຫ້ເປັນຈວຍສິລະປະທີ່ງົດງາມ ເອ້ຍ້ອມດ້ວຍດອກໄມ້ສົດທີ່ຊອກຫາມາໃນທ້ອງຖິ່ນ ມີຝ້າຍຜູກແຂນສີຂາວບໍລິສຸດສອດໃນໄມ້ກ້ານພ້າວ ສຽບສັບຫວ່າງກັບດອກໄມ້ ເຮັດໃຫ້ເກີດຄວາມສວຍງາມ ອອກແບບແລະຕັດ
ມາຢ້ຽມຂວັນເອີຍ แฮงบันดาลใจของชุดได้มาจากพิธีบาสีสู่ขวัญของลาวเฮาที่มีมาแต่บูฮานกาล เป็นฮีตคองประเพณีหนึ่งที่สืบทอดกันมาจนถึงปัจจุบัน การสู่ขวัญบาสีแม่นการมัดแขนด้วยฝ้ายสีขาวบริสุทธิ์ เป็นฮีตคองประเพณีแห่งการอวยพรที่บ่มีตัวตน เพื่อให้ความเป็นสิริมงคลแก่ผู้ที่ถูกอวยพรได้บรรลุจุดประสงค์ตามที่ปรารถนาเช่น ผู้จะเดินทางไปค้าก็ให้ซื้อขายหมาน ผู้เจ็บไข้ก็ให้สว่างหาย ผู้เป็นนักเรียนนักศึกษาก็ให้เสังได้และอื่นๆ การสู่ขวัญบาสีจะเกิดขึ้นได้ก็ต่อเมื่อมีการเล่าเอิ้นเซิญแขกและผู้คนเข้าร่วม มีพระขวัญที่ประกอบด้วยหมากเบงเฮ็ดจากใบกล้วยที่พับให้เป็นกรวย มีศิลปะที่งดงาม เอ้ย้องด้วยดอกไม้ที่สด กำลังว่าจะฟ้อนเพลงเบิดแล้วนะ ขอเสียงตบมือดังๆอีกครั้งเลยกับชุดประจำชาติของ Miss Grand ลาวประจำปี สองพันยี่สิบสอง สองพันยี่สิบสอง ที่จะได้ไปประกวดอยู่ที่ประเทศอินโดนีเซียในการประกวดเวที Miss Grand International สองพันยี่สิบสอง นี้ และสิ่งสำคัญพิธีเซ็นสัญญาในมื้อนี้ก็ได้สำเร็จเสร็จสิ้นแล้ว
ครับพ่อแม่พี่น้องหมดสุผู้สุคนทั้งฝั่งลาวและฝั่งไทยที่ว่าติดตามหรือว่าเบิ่งวิดีโอ Luly อยู่ในตอนนี้เนาะแต่ว่าตอนนี้ Luly ก็จะขอลาทุกคนไปก่อนและ Luly ก็พาทุกคนมาที่เลยท่าหลวงดอมาที่งานเปิดโตสุดประจำชาติมิสแกรนด์ลาวประจำปี สองพันยี่สิบสอง ที่จะเดินทางไปประกวดอยู่ที่ต่างประเทศ แต่วันนี้ต้องขอลาทุกคนไปก่อนพบกันใหม่ใน อี พี หน้าเด้ออย่าลืมกดไลค์กด Subscribe หรือว่ากดคอมเมนต์ต่างๆ ว่าอยากให้ Luly เฮ็ดหยังปรับปรุงหยังตื้มก็บอก Luly ได้เนาะเดี๋ยว Luly สิเปลี่ยนให้ใหม่ทุกอย่างเนาะแต่ว่าก็สิบ่บอกให้ Luly หรอกสาวน่าฮักดีติแต่ขอลาทุกคนไปก่อนบ๊ายบายด้วยครับบ๊ายบายลูอิส
Hello.
Hello, what's your name?
My name is Talabit Jumbe.
ตะลิจุมแบเนาะอันนั้นลูอิสขี้ดื้อนะนี่ดื้อบ่ลมน้ำบ่ลมน้ำเนาะบ๊ายบายครับ.